สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
สวัสดีครับ
สุขูสุขคนวันนี้มาพอกับเสี่ยสวนไผ่แล้วครับ
ลูกน้องว่าอยากกินแกงหน่อไม้
โอ้มาเยี่ยมยามหลายรอบหลายเทื่อแล้ว
เห็นว่าหน่อไม้มีวะ
ไปลุยเบิ่งติดตามเบิ่งว่าสิมีบ่ ตามเสี่ยสวนไผ่เฮา นี่ก็มีแต่คงเสียเพิ่นเลิศเลยครับนี่มันมีบ่ตอนนี้มีบ่มี
เอาสองหน่อพอแล้วเนาะ
แนวในมันเป็นป้ายเพิ่นคือว่าแนว
จะห้ามเก็บไงแต่เจ้าของเก็บเอง
โอ้ เสี่ยเพิ่นเป็นคนจองไว้ว่าซั่น
ลูกน้องหลายเนาะ
อืม เอาวันนี้เอาไว้เพื่อทีมงานอีสานแบบบ้านเฮา โดยเฉพาะ หน่อยใหญ่เลยหวาน พี่น้อง แกงหน่อไม้เฮามัน
สองหน่อพอ
เอาเอาแม่หน่อไม้ลวกเฮามาโซ่จัก สองหน่ออะไรบ่แกงใส่กัน
ไหน มันแสบตรงนี้
ดิ
วิ่งวัดมัน
อันนี้เด็ดขาดกว่าดิ สองหน่อพอบ่
เอาไปดอกทางไหน โอ้ย คือส่วนง่ายทำอย่างนี้ เอาดอกแล้วเกิดออกแข็ง
นี่ได้อยู่นี่ เอาเอาสามสี่หน่อ ใส่กัน หน่อน้อย หน่อน้อยซ้ำไม่ทุบใส่กันเลย ครับ เอาไว้นี่ก่อนเลยเขาไปหาไอ้นั่งก่อนเลย ครับ ใส่หน่อไม้เดี๋ยวเขาไปหาตามน้ำหาไอ้ ใบยะนางครับพี่น้อง
นั่งไม่อยากหรอกมันอยู่กับหมอนอยู่
เขามองเลย ว่ามันปลูกไว้ว่าสัน มีสวนไผ่ก็ต้องมี ใบยะนาง ตามยาวๆเลย โอ้ย มีกุจีใส่บ่เสีย
จุดที่พระเอกพูดแล้ว
บ่ได้ไปหลายอาทิตย์แล้วเนาะ ไป รอบนั้นก็บ่ได้ไปอีกเลย
อืม
เสียสวนไผ่ น้อง เอามา ทั้งเก่าทั้งใหม่ทั่วประเทศไทยที่เขาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้เลยครับ เพื่อจะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ต่อไปมาให้พี่น้องเขาเบิ่ง เดี๋ยวก็สิได้แวะมาหาเสี่ยเพิ่น อุ้ยดอก หน่อไม้เพราะว่าหน่อไม้มันกำลังเกิด โอ้ย เสกเลขซากลากอยู่ที่แต่หน่อไม้ แม่นแม่นแม่นสวนเจ้าของแท้อีตัว
เออ
ปลูกเองกับมือ
อยู่กับมือ
ไปเบิ่ง บรรยากาศหน่อไม้ที่ม่วนที่กำลังขึ้น ฝนมาหน่อไม้กำลังแทงขึ้นซะนั่น ตัวซอยเสริม ฝนมาเขาก็ได้กินนี่แหละอาศัยตัวนี้แหละเปิดใส่ ได้กินเบิดปีเลย โอ้ หายากนิดหน่อย พูดหน่อไม้เสีย ที่สวนไผ่เฮา แล้วก็ฝากไปเด้อครับทั้งสุ่มเมื่อเมียทั้งกาฬสินธุ์เด้อครับว่าฝากความกินหอดคิดถึงไว้ ทั้งสุ่มเมื่อเมียเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสได้พาเสี่ยสวนไผ่ไปเที่ยว ไปเยี่ยมบ้านสวนทั้ง สุ่มเมื่อเมียว่าซั่นเพิ่นว่า บรรยากาศเย็นสบายมีสวนไผ่มีไผ่มีไผ่คือกันทั้งนั้น แต่ว่า เกิดบุรีคือเสียสวนไผ่เนาะแม่นบ่เสีย น้ำดีว่าซั่นเสียสวนไผ่วะต้องเสียสวนไผ่นี่ อุ้ยอย่างเดียว บ่ต้องไปหากินไกลหรอกครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกล่า หยุดไว้ก่อนเนาะเสียเนาะโรคภัยมันหลาย
พอแล้วครับ
พอแล้วแม่นบ่
ไม่หลาย
อยู่ข้างหัวข้างสวนเราก็บ่มีแนวอยู่แนวกินอยู่
แป้งสักถ้วยหนึ่งพอแล้ว
ไป ติดตามตอนต่อไปครับ
แป้งไม่พอเหรอ
แสงไม่พอ เสียสวนไผ่ คือเก่าคือเดิม ไก่การเสียสวนไผ่มีผลิตภัณฑ์หยังไงไปขายก่อนเสีย
ไปจับน้องสาวเขา
มีเบอร์ติดต่อบ่ เบอร์เสียแม่นบ่
บอกเบอร์เบอร์หนึ่ง
เด้ เดี๋ยวมีรีวิวพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทางเพจไอ้นั่นเด้อ
น้องสาวก็ฝากมา
เพจสวัสดีเพื่อนอีสาน เดี๋ยวสิมีรีวิวอยู่ เขาไปรับชมรับฟังกดติดตามสิบ่ได้พลาดคลิปของเสี่ยสวนไผ่ ก๋วยจั๊บช่วงนี้ถือว่าเป็น อาหารชั้นยอดเนาะเสียเนาะ บ่ได้ออกไปไสมาไสก็ ยังมีอาหารไว้กักตุนอยู่ ตามถุงลอย รอติดตามครับแซ่บดูว่าแซ่บ แต่ว่าสำหรับเสี่ยสวนไผ่นี่ ถือว่าบ่มีพลาด เด็ดขาดดีๆ
ต้มน้ำเดียวก็ได้
น้ำเดียว น้ำเดียวเลยดิ
น้ำเดียว
บ่บ่ขมตัวลูกพี่
เอาหวาน
หวานดิ โอ้น้อยหวานมาสั่น รอติดตามครับยาวๆเลยมื้อนี้
เรื่องหน้าแรงนี่
ครับผม ไป เดี๋ยว จะนั่งกลับไป พวกนี้ก็
หน้าเขาเบื่อ
เบื่อ พี่น้องเขาเบิ่งเลยก็มากินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้ เขาก็กำลังสิหนึ่ง เขาไม่ไม่มาเสีย เขาไม่จากร้านเลยซื้อมาจากร้านใหม่ๆเลย
จากร้านทำไม
น้ำเขากินเขาหนารักเลย ยาปลาปิ้งก็บ่กินดอก กินน้ำกล้าเคี้ยวนี่แหละ อาบน้ำมาด้วย
นะ
อาบน้ำมาด้วย
ร้อนดิ อันนี้เขาเรียกใบอะไรนะพี่
ยานาง
ใบยะนาง ตามลูกก็บีบใส่นะ
อยากลองตำไหมล่ะ
นะ
อยากลองตำไหม
ผมทำไม่เป็นดิ ถ้าผมทำเดี๋ยวไม่อร่อยดิให้คนทำเป็นทำอร่อย
ต้องเสียแล้วกันนะ
นะ
ต้องเสียสวนไผ่ต่ำดิฮัน
โอ้ยผมชอบเวลาแกบีบ
ฮัน
น้ำเขียวปึ๊ดออกเลยอะ
โอ้
โอเค แต่ต้องแกทำคนเดียวนะคนอื่นทำไม่เขียว
เออ
อืมจริง
งั้นนะพี่จะทิ้งไว้ให้แกทำแล้วนะ
ตามพอนั่นนั่นพอเดี๋ยวแกก็เล่นเองเลยละเอียดยิบเลย ดูเนี่ยเนี่ย ดูแรงนะ ทำอะไรกันไม่ได้ห่วงดูเลยแหละ
ฝากพี่น้องติดตาม
ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดี เพื่อนอีสาน
โปรโมทตลาดตลาดเจ้าของเนาะ
อืม
ติดตามยังหน่อยเพราะว่า คุยบ่เก่งอะพี่น้อง แต่เขาเก่ง
อืม
เพจของเสี่ยเพิ่นคือ สวัสดีเพื่อนอิสานครับ แต่ว่าช่องของเราก็ ยันแบบบ้านเฮาครับพี่น้องกันนั่นแหละครับ เบิ่ง นำกัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกัน ติดตาม ไลค์กดแชร์ติดไว้กดกระดิ่งไว้ คลิปใหม่ๆมาบ่พลาดแน่นอนเบิ่งก่อนหมู่เลย
เราจะมีเพจใหม่นะครับฝาไวก้า
เออปลาไว้กะ ล้มไม่รู้ลุก
ลุกไม่ได้ลุกก็จะขึ้นมาพังงาด ใช้กำลังเยอะ จะเตะจะอะไรเยอะ ตอนแรกคุยกันดีๆไม่ป่าใช้กำลังผมไม่ได้
น้ำ
ยางออก
โดงไปเอาน้ำเลยดิ เอาน้ำใส่นี่มา
เนี่ยนะ
เอาเออ เอามาเต็มมันเลย
ก็นี่น้ำมันพืชไม่ใช่เหรอนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเห็น
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกินนะไม่ใช่น้ำประปานะ
ไปเถอะน้ำถัง
น้ำสางนะ
สาง มันเบิดยุคน้ำสางแล้ว เดี๋ยว คลิปหน้าเขาเฮ็ดไอ้เขาฟังอยู่ คือบ่
ไปฟังได้ไปฟัง
เอาใบไผ่เสียอบไอ้ สวนไผ่ก็ต้องใส่ใบไผ่ตัวเนาะ ดับไฟเสียกันบัด
เฮ็ดปุ๋ยไข่หยา
พวกแตกบ้ากันบ่นี่
แตกซื้อไม้ตัว
บัวกันแม่นบ่
คนตามเฮ็ดแตกซื้อไม้
โอ้โห แตกแล้ว ครับพี่น้อง ตามไปกินแตกแล้ว เออปล่อยเป็นหน้าที่ของเสียเพิ่นเลยบัดเสียสวนไผ่เพิ่นถนัดคักเรื่องนี้ เขากับน้ำนี่ รอชิมอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเพิ่นว่าต้มน้ำเดียวว่าซั่น สูตรเด็ด น้ำเดียวมันบ่เสีย รอจักหน่อยครับพี่น้อง
นั่น เอาวีโอด้วย
เอาไปเข้มข้นนะเสีย เข้มข้นให้บ่ล่ะ
เข้มแล้ว
เข้มอยู่แล้ว รูปร่อนิสัยดีครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลย เสี่ยสวนไผ่
สดสนิท
พุงใหญ่กว่าใครในโลก
กินดีอยู่ดี
ฮะ
กินดีอยู่ดีอะ
กินนี่อยู่ดี อย่าไปเทถ้วยชาเขียวก่อนเลย คือเขาเอาน้ำตัวนี้ไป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 แกงเลยเป็นโมเสีย
อย่างนี้
เทเทตัวนั้นน้ำตัวนั้นทีมเขาตัวนี้ใส่ไปเลย
เออ
โอ้เป็นตาเสียบแท้ ตอนนี้ก็เป็นตาเสียบแล้ว เอาไปได้ขาด เดี๋ยวไปเก็บลูกโดด ใส่ ครับพี่น้อง ครับ กี่เขาต้มมาแล้วก็จืดแล้ว
ไป
ฮะ น้ำป้า มีไฟเอาไปนะ นี่น้ำปลาเข้ามาด่ะ เดี๋ยวพ่วงพร้อมนี้ลอกแกงอย่างเดียวครับเพราะว่าจืดแล้ว เอาไผ่ไผ่นี่มัน ต้องต้มโดนเห็นปะ ผมแหนงหน่อย เอาไปแกงเขา ทำนี่นั่งไปเลย เสียส่วนไผ่เขา นำลูกโดดไปนำกันเลย น้ำเขียวๆน้ำยานางตัวเลย ใส่เบิดบ่เสีย
บ่ใส่มันได้
บ่ใส่เบิดเอาเอาพอสมควรเนาะ ไปเข้มข้น
ใส่หลายมันก็บ่ได้กินหน่อไม้เด้ นี่กินแน่นางหลายเนาะ
อ๋อ เขาใส่เขาใส่ใบใบอันนั้นบ่นี่ ไอ้ผักกระแยงบ่ใส่ผักกระแยงบ่
ก็แห้งค่อยมีสิ
เอาบ่บ่บ่เหลือบ่อยู่หั่น
ลองไปเล่มเบิ่ง
เดี๋ยวจะไปเก็บใบยะนางมาใส่โอ้ใบยะนางเหรอวะ
ผักขะแยง
กระแยง เอาแบบอีสานอีสานแบบบ้านเฮาเลยนี่ สูตรเด็ดอุดมมือเก่า มีหม้อหอมหมูหวกบ่มื้อนี้ เสีย
หกหัวของมีแล้ว
บ่มีบ่ บ่ยามไม่ใช่ยาม
ให้น้ำเยอะหน่อยก่อน
รอน้ำเดือดจังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยว รออีกสักครู่ พี่น้อง ถึงการตุงโอ้เอาลงจุ่มเลยสิ
โอ้ย เสียดายไหมเนาะ
มันเป็นสูตรดิ
สูมัน สูผู้เฒ่าอะป้าเห็นเนาะ
โอ้เป็นสูตรโบราณโบราณโบราณ
ผู้เฒ่าไฟจังสีได้หน่อยเนาะ
อืม ทั้งในรวมประเทศเป็นสี่ตัว
ของสุดยางมาเลยเด้
อืมจะได้ของ
ได้ขอ
ความเข้มข้นอยู่ตรงนี้แหละที
เปิดหาอะไรแต่นี่เนาะ สูตรนิดหน่อย ก็แดกกับมดยังมักอยู่
ให้มันเยี่ยมแน่มือเงินสื่อเนาะ อืมเออเออ เก็บปลาหัก เออพี่น้องเด้อว่างมากิน แกงหน่อไม้น้ำเสี่ยสวนไผ่เฮา
เดี๋ยวจะจีเนาะ
กุจีมีโอกาสได้ไปอีก อันนี้แกงเพียวๆไปก่อน แต่คิดว่าบ่ผาดหรอกผมว่า เด็ดขาดคือเก่าคือเดิม
เดี๋ยวกินข้าวกัน
เอาจักหน่อย
แซ่บแท้
แต่
ใส่ผักอีตู่เลย
แต่ปากกระแยง
ผักอีมันหน่อยไหม
บ่เป็นหยังหอมอยู่
มันอ่อนไหล
คือว่าคือว่าใส่ซ้ำนี่ก็คือพ่อเป็นบ่นี่
พอแล้วพอแล้ว
พ่อแล้วบ่ ซ้ำนี่
ทำนี่แหละ
ว้าย แม่นบ่ล่ะเสีย
โอ้ย
เสียขาดบ่ล่ะลองลองลองติดตามเด้อพี่น้องเด้อเสียขาดบ่
เฮ็ดกับเขามาหลายปีแล้ว
คือว่า มันบ่มีตายตัวเป็นบ่ สูตรสูตรนี่บ่มีตายตัวเดี๋ยวจะใส่วิสกะไปเลย
แต่ เออวิสกะกะไปเลย
อืม
เอามาเก็มได้ก็ใส่น้ำหลายบ่แซ่บ
มื้อนี้อยากจืดมื้อนี้อยากเข้ม
อืม
เข้มข้นหน่อยเข้มข้นหลาย
มื้อนี้ อยากหวานหน่อยหวาน
อืม บ่มีว่ามื้อนี้สองขีดมื้อนี้สามขีดบ่มีแล้วแต่ใจเฮา
อืม แต่ทำไม
อืม
มันเฒ่าเด้
เฒ่าก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ ขนาดคนเฒ่ายังแซ่บเนาะ
แม่นบ่
บ่แม่นติ
บ่มีคนมักได้คนเฒ่าเด้
โอ้ยเสี่ยสวนไผ่ก็ยังมีคนมักอยู่เนาะ เลขสี่อยู่ยังหน้าใสกิ๊กอยู่
ชิมกันเด้อ
สอนให้หุ่นได้เสียไปเอาสอนมา
บ่ชิมนี่ ไม่
แม่นบ่ ชิมเบิ่งสัตว์
คนเคยแกล้งเนาะคนไม่เคยแกล้งโมโหแล้วคือตัวโมโห
แกงบ่เป็นแล้วหน่อไม้เอากินเป็นอย่างเดียวแล้วซิมว่ามันนี่ว่าเด็ดขาดอยู่บ่ซั่น โอ้แซ่บอีเสีย แซ่บอี โอ้
แกงหน่อไม้มาตลอดแกงหน่อไม้มันก็ไม่
เด็ดขาดดีว่ะ อืม อืมหอยเด้อ หอยเด้อ
แต่เขา แต่มีแต่ห้อยมึง
พอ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 แซ่บแล้วโอ้คัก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 แซ่บดี
ใส่นี่ไป
ใส่เลยใส่เลย โอ้เด็ดขาดมุ้ยมุ้ยการตวงเลย พิสกะกะไปเลย เด็ดขาดดี
คิดแกได้ได้บัด
โอ้โห เอ้ย มาเด้อกินของกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดอันนี้สิดอก กับเขากับน้ำเฮา ซ้ำนี่ละสารเฮา
กำลังเกิดเอาไหมี่
น สวนเพิ่นอยู่ไกลๆนี่น้ำมันนี่ก็มีเบิดนี่มีต้นไม้ตัวนี้ กำลังเกิดขึ้น เต็มทีบอยู่
ปิดแก๊สสิ้นเลย
เอาโซ่โซ่รวดให้พี่ให้น้องพวกนี้
มันเสียตี มันห่อนเนาะเนาะเขาคือเนาะกินน้ำเขาขึ้นเลยเนาะตัวน้ำเขาคือเว้ย
ครับผมพี่น้อง คลิปแกงลงใหม่เฮากับ ไว้ทำแล้วครับอยู่ๆไปซ้ำนี่ละ
นี่ละ
โอกาสหน้าคลิปหน้าเขาจะมาพอกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ